ชอบมาก อืม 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 ไอ้บ้าบาเนี่ยลูกสาวบ้า อืม น้องจ๋าพี่ยู จ๋าป้าป้า จ๋ามามี่ ตัวอ้มอ้ม ตัวอ้มอ้ม เป็นจ๋า น้องมองเห็นป๊าป๊าไหมเนี่ย เดี๋ยวน้องก็มองชัดขึ้นลูก เดี๋ยวโตมาป๊าป๊าก็จะพาหนูไปเที่ยวเยอะแยะ ไปกินอะไรอร่อยๆกับพี่ยูนะ โอเคไหม ไปช่วยจัดการพี่ยูเลยนะ พี่ยูดื้อนะ จัดการพี่ยูด้วยนะ ก็เล่นกัน ทีนี้ยูจินไม่เหงาเลยนะ มีลูกสาวสองคน นึกภาพตอนเนี้ยคือไม่เป็นไรนะครับ ตอนเด็กๆแบบเนี้ยคือโอเค แต่ว่าถ้า วัยที่แบบว่าเป็นอะไรนะ แต่ถ้าวัยที่แบบว่าวัยกำลังซน
อืม
สองคนคนละข้างกัน ยุหลับแล้วค่ะ มามีเมายานอนหลับ ปรับนอนไปดิ
เพิ่งกินข้าวเสร็จ
นิ่งเลยเหรอ น้องก็นิ่งเลยค่ะ น้องก็นิ่งเลย ลูกชายต่อเลยครับ <laughs> ฮัจิ้วเลยเหรอ น้องแข็งแรงมากครับ คลอดออกมา ปอดอะไรทำงานดี หายใจดี ออกซิเจนดี เกินเกณฑ์มาตรฐานด้วย มามีตอนนี้ยังไม่เจ็บแผลครับ คุณพ่อได้พักยาง โอ้ไม่เป็นไรครับ มีความสุข มีแรง ให้มามีพัก มามีเก่งมาก ปกติเจจะกลัวใช่ไหม ตอนเข้าห้องผ่าอะไรเงี้ยจะสั่นนู่นนี่นั่น แต่รอบนี้คือชิล นั่งพูดนอนพูดกัน ตอนแรกก็กลัวไง ตอนนี้คือแบบแฮปปี้ นั่งคุยกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บลูกออกมาแวกแวกแวก แม่เพิ่งกินข้าวครับแม่กำลังย่อย ตอนนี้เจนกำลังเมา
ยา
ยานอนหลับ
ยาที่เขาให้กินแก้มึนหัว
อารมณ์มันเคลิ้มๆใช่ไหม ลอยๆตั้งแต่หลังคลอดตั้งแต่ตอนเย็น เดี๋ยวน้องที่ เมื่อคืนยังนอนถีบอยู่ในพุงอยู่เลยทุกคน ทำไมออกมาแล้วหนูไม่ถีบอ่ะ แม่ออกมาแล้วหนูก็ไม่ถีบเลย มันไม่อึดอัดใช่ไหมลูก ด้วย เกิดวันเดียวกับอู๊ด วันนี้วันเกิดอู๊ด
อ่ะ
<laughs>
ดีเลย
แล้วก็พรุ่งนี้วันเกิดรถถัง
วันนี้วันเกิดพี่เมย์ด้วย
อ๋อเหรอ วันเกิดพี่ แล้วต่อไปปีหน้าวันเกิดตัวเอง วันเกิดลูก วันเกิดรถถัง ไม่ดูเหรอ ไม่จะดูจอแล้วเหรอ ให้ดูน้อง กิโลหนัก
2.78
2.7850 <laughs> แล้วยิ้มหวานเลยเนอะ คือคลอดออกมานี่ก็คือเห็นหน้าเลยว่า หน้าอยู่จินตอนคลอดนะครับหน้าแบบ ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกคือแบบหน้าทับกันเลย แต่ว่า อ๋อ หาว แต่ว่าจาย่าเหมือน ตาจะแบบว่า บนล่างจะบวมมาปิด ถุงใต้ตาจะโตมาก ถุงใต้ตา แล้วก็จมูกโด่งมาก จมูกโด่งมากครับทุกคน เห็นไหมที่ปลายอ่ะ ไอ้ตรงกลางอ่ะที่ดั้งอ่ะคือเห็นเลยว่าแก้มล้างอยู่ ถ้าโตขึ้นจมูกน่าจะโด่งมาก อิ่มเลยไหม น้องอิ่มเลยไหมลูก มีพี่เลี้ยงช่วยไหมครับไม่มีครับวันนี้มีเป็น ป้านกกับ ปู่กับย่า แต่ป้าเก่งมากขอบคุณครับ มีป้านกคนเดียวก็เอาอยู่ละป้านกคือวิ่งสลับ อาบน้ำให้ยูจินมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้จาย่า ป้านกรับจบครับ หน้าเหมือนพ่อนะ <laughs> ก็ลูกสาวก็หน้าเหมือนพ่ออยู่แล้ว เดี๋ยวก็รอดูลูกชายนะครับเดี๋ยวต่อไปจะทำลูกชาย ลูกชาย เดือนหน้าเลยไหม แผลหายปุ๊บก็คือลูกชายต่อ พอเหอะต้องเถอะสิทุกคน รอมาตั้งนาน แล้วประเด็นอะ ผมรอมาตั้งแต่นู่นคือเรา นี่เจนท้อง4ครั้งแล้วนะครับอยู่จริงครั้งแรกใช่ไหม ครั้งที่2หลุดครั้งที่3หลุดนะครับ อันนี้ครั้งที่4ก็คือมาแบบสมบูรณ์แข็งแรงมากๆทุกอย่างเลย จริงเลยนะครับทุกคนที่ว่า เด็กเขาแบบคัดสรรตัวเองอะแล้วแบบกลับมาในเวอร์ชันที่แบบแข็งแรงทุกอย่างอะ จาย่าคือแข็งแรงมากไม่มีแบบปัญหาอะไรเลย นะครับ ปอดดีอะไรดี ค่าตัวเหลืองดีกินนมดีเข้าเต้าทีเดียวกินได้เลยอย่างเงี้ย แล้วขับถ่ายดีอะไรดีแบบสุดยอดอ่ะ อ๋อ หาวแล้วหาวแล้ว ง่วง เอาน้องชายไว้คุม แต่ใจต้องมีน้องชาย ไว้คุมพี่สาว2คน จริงเหรอ เวลานี้เวลาเขาอะครับตอนอยู่ในท้องก็ป่านนี้จนถึงตีหนึ่งตีสอง ตีตึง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  เพราะเรามีน้ำนมเลยใช่น้ำนมเยอะมากเลย ตั้งใจมีกี่คนคะ ตั้งใจว่าจะมีชายสักคนหนึ่งครับอีกสักคน ก็โอเคละ ก็ นี่ดูมองดู เป็นไงบ้างคะ โลกภายนอกเป็นไงบ้าง เมื่อคืนน้องอยู่ในท้องอยู่เลย ดีใจมากอ่ะคือจาย่าแบบคลอดปุ๊บคือแบบได้นอนด้วยกันเลยอ่ะ สุดยอดไปเลย ตอนคลอดยูจินอ่ะไม่ได้นอนก็คืออยู่เนอร์เซอรี่ ต้องวิ่งผมก็วิ่งไปดูทั้งคืนเดินดูเดินเวียนดูที่หน้ากระจก เสร็จ ตัวเหลืองอีก ต้องอบอีก โอ้กว่าจะได้ กอดกว่าจะได้นอนด้วยกันกว่าจะได้เลี้ยงยูจินอ่ะตั้งเป็นอาทิตย์อ่ะ น้อง2 โล 7ครับ ขอบคุณของขวัญครับ สวัสดี20,000 คน คนเยอะเนี่ยที่จริงต้องขายของนะแต่ว่าขอเหอะลูกแป๊บนึง ค่อยขายล่ะ แต่ว่าใครลูกค้าชายิวสบู่ยูจินนะครับผมจะโปรต้อนรับลูกให้อยู่นะครับ นะไปดูในคลิปที่ผมลง เนี่ยมันคุณแม่หลังคลอดแบบเนี้ยแบบเจนนะครับกินชายิวตอนเช้าทุกวัน สัก2 อาทิตย์ก็กลับมาผอมแล้วนะคู่กับการออกกำลังกายอย่างเงี้ย ผอม แล้วก็ตอนนี้ชายิวผมจาก 1,500 ผมลดเหลือ300ถ้วนให้300ถ้วนหมดเลยทั้งชายิวทั้ง สบู่ยูจิน นะครับสบู่ยูจินไม่ใช่ให้แค่สบู่นะให้ booster ด้วย booster อันหนึ่งสบู่ถุงหนึ่ง3ก้อน ให้300ถ้วนเอง เอ๊ะ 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 ให้พี่ฟังเสียงอะ เสียงดีผมบอกให้ ลูกนักร้อง เอ๊ะเอ๊ะ ขอบคุณของขวัญครับ น้องอยากทักทายเหรอ น้องมองอยู่เนี่ย เห็นไหม กอดอุ่นมากเลย กอดอุ่นมาก พาเดิน ออกกำลังกาย คลอดมาวันแรก ไม่ต้องนอนนิ่งๆอยู่บนเตียงเยอะ ยินดีด้วยขอบคุณครับ ได้แปลว่าเลยเนี่ย ป้าเห่อะมาก <laughs> แน่นอน ขออนุญาตเห่อลูกนะครับ ใครจำได้บ้างตอนที่หลุดไป2 รอบอะเห็นไหมว่าแบบ โคตรเสียใจนะโคตรผิดหวังนะครับแต่ว่าเพราะว่าวันนี้ เขามาแบบว่าแข็งแรงสมบูรณ์อะเราก็เลยเข้าใจเลยว่า มันจริง ที่แบบว่า เขาจะมาในวันที่เขาพร้อมที่สุดซึ่งวันนี้เขาพร้อมมากๆเลยแข็งแรงมากเก่งมาก ก็ตอนหลุดอ่ะก่อนท้องจาย่า ผมทำบุญเยอะมาก เยอะมากนะครับบวชด้วยแล้วทำบุญทุกอย่าง ทั้งภาวนาศีลภาวนาและให้ทาน ทุกอย่างเป็นเจ้าภาพกฐิน นั่งสมาธิกรรมฐานสวดมนต์ รักษาศีลให้ทานอย่างเงี้ยเยอะมาก ครับอุทิศบุญให้ลูกให้ลูกแบบว่ากลับมา ในแบบว่าในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ซึ่งก็สำเร็จนะครับขอบคุณพี่ควีนครับผมครับ อืม อืม ลูกจ๋าป๊าป๊า เริ่มง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้วจะหลับแล้วทุกคน อืม อืม เดี๋ยวรอลูกหลับเดี๋ยว จัดโปรฉ่ำๆให้ลูกค้า ชายูจะหมดโกดังแล้วน่าจะได้จัดโปรคืนนี้คืนสุดท้าย แล้วสบู่เพิ่งเติมสต็อกให้นะครับเพราะตอนนี้ออเดอร์ไหล ของลูกหลับก่อนนะครับ ค่อยขาย ให้คนรอได้ <laughs> รอไม่ได้ก็นอนไปก่อนดึกแล้ว แต่ถ้าใครรอได้เดี๋ยวได้ราคาแบบ จึ้ง โอ้ขอบคุณหัวใจครับหลายอันแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวพ่อต้องออกมาติดเดี๋ยวต้องติดพ่อแน่เลย <laughs> ให้ติดแม่บ้าง ถ้าติดพ่อสองคนนี่คืออกแตกนะครับเหนื่อย ขอบคุณดอกกุหลาบ พี่ปูเป้ อืม